สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนคือเก่านะคะ เฮากลับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่มื้อวานพาพ่อไปหาหมอตามที่คุณหมอนัดนะคะ มื้อนี้ตื่นเช้ามาเฮาก็เป็นแจ๋วคือเก่าค่ะ ถ้าเฮาบ่ได้มีธุระออกไปข้างนอก เฮาก็เฮ็ดหน้าที่นี้ทุกมื้ออยู่แล้วนะคะ ไปโรงพยาบาลเมื่อวานเนี่ยนะคะ คนหลายแฮงค่ะ เพราะว่ามันเปิดทำการมื้อแรกนะคะ ดราม่าหลายเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับคนถ่าคิวโดนนะคะ ทุกคน อยากให้เห็นใจนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นทุกคนเฮ็ดงานหนักอีหลีค่ะด้วย เพราะว่าไปนั่งเบิ่งอยู่มื้อวานนะคะ ทุกคนแทบบ่มีเวลาว่างเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พวกพี่ๆ สห นะคะ ที่เพิ่นดูแลความเรียบร้อยเรื่องรถ บ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พวกพี่ๆ ที่เพิ่นเป็นคนเปนะคะ ที่รับคนไข้ลงรถขึ้นรถตลอดเวลา บ่ว่าจะเป็นพวกพี่พยาบาล พวกคุณหมอนะคะ เพิ่นเฮ็ดงานหนัก เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะใจเย็นๆ แล้วก็เห็นใจเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นงานหนักกันอีหลี เฮาผู้หนึ่งนะคะที่บ่มักการรอคิวโดน แต่ได้ไปสัมผัสได้ไปเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าของป่วยได้เข้าโรงพยาบาลดู๋ ก็เลยรู้ค่ะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นงานล้นมืองานหนักทุกคนค่ะ ส่วนผู้ที่เพิ่นเว้าบ่ม่วนแหน่ เว้าฮ้ายแหน่ก็มีค่ะ แต่ก็ส่วนน้อยเนาะ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วนั้นเฮาก็เป็นตาเห็นใจพวกพี่ๆ เพิ่นอยู่นะคะ เจ้าของเคยป่วยหนักค่ะทุกคนค่ะ ย้อนว่าบ่อยากถ่าคิวโรงพยาบาลว่ามันโดน ไปหาซื้อยามากินเอง เฮ็ดให้ตับวายค่ะ เกือบบ่รอด พออาการเจ้าของเริ่มหนักค่ะ ก็ได้ไปโรงพยาบาลหาคุณหมอคือเก่า คุณหมออยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดให้เจ้าของคืนมาได้ ได้ไปนอนโรงพยาบาล 20 คืนค่ะทุกคน ตอน 20 คืนนะคะ ได้เห็นการทำงานของคุณพยาบาลคุณหมอตลอดเวลา 24 ชั่วโมงกับคนไข้ มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของได้คิดได้นะคะว่า เฮาอย่าเอาเจ้าของเป็นที่ตั้งหลาย หัดเห็นใจคนอื่นแหน่ หัดมีความอดทนในการรอแหน่ นี่หมายถึงเจ้าของนะคะ เว้าให้เจ้าของนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าของหายดีออกมาพักฟื้นอยู่บ้านนะคะ ก็ต้องมีอาการได้ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลคือเก่านะคะ เฮาก็ต้องถ่าคิวนะคะ เฮาบ่เคยฮ้อนใจเลยค่ะ หลังจากนั้นมา เฮานั่งถ่าได้เป็น 4-5 ชั่วโมง หรือหลายกว่านั้น เฮาก็นั่งถ่าได้ค่ะ บุคลากรทางการแพทย์อยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็น้อยกว่าคนไข้คนป่วยที่เข้ามาหาแต่ละมื้อนะคะ จั่งใดฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่ๆ อยู่โรงพยาบาลทุกคนเลยนะคะ สู้ๆ ค่ะ ผู้ใดก็บ่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แต่พอเจ็บไข้ได้ป่วยมาแล้ว เฮาก็ต้องรักษาให้มันถูกวิธี เฮาจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปเนาะค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปในมื้อนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากทุกคนที่ผ่านเข้ามาเห็นกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำเพจของเฮาแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ